ไปดูที่จีนครับจัดการประชุมสุดยอดนานาชาติว่าด้วยระบบดาวเทียมนำร่องเป่ยโต่วครั้งที่3ครับเป็นการส่งเสริมการใช้งานของเครือข่ายดาวเทียมของจีนและส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศการจัดประชุมจัดขึ้นในเมืองจูโจวมณฑลหูหนานของจีนช่วงกลางสัปดาห์ที่แล้วครับมีนักวิจัยผู้ประกอบการเจ้าหน้าที่ทั้งชาวจีนและต่างชาติมากกว่า 1,800 คนเข้ามาร่วมงานและผู้จัดแสดงสินค้าร่วมกันจัดบูธเพื่อสาธิตการใช้งานระบบดาวเทียมนำร่องเป่ยโต่วในหลากหลายภาคธุรกิจซึ่งรวมถึงโลจิสติกอัจฉริยะและการขนส่งแบบอัจฉริยะบริการของดาวเทียมนำร่องเป่ยโต่วหรือว่า BDS และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้รับการส่งออกไปแล้วมากกว่า 130 ประเทศทำให้ผู้ใช้มีตัวเลือกที่หลากหลายและประสบการณ์การใช้งานที่ดีขึ้นและรวมถึงการส่งเสริมพัฒนาอุตสาหกรรมโครงการพัฒนา BDS นะครับเริ่มต้นในปี 2537 ด้วยการสร้างดาวเทียม BDS 1 และ 2 เสร็จในปี 43 และปี 2555 ตามลำดับส่วน BDS 3 สร้างเสร็จและให้บริการได้วันที่ 31 กรกฎาคม ปี 63 จีนจึงกลายเป็นประเทศที่ 3 ในโลกที่มีระบบดาวเทียมนำร่อง ทั่วโลกเป็นของตัวเองครับอุตสาหกรรมดาวเทียมนำร่องและบริการของจีนเนี่ยมีมูลค่าสูงถึง 536,200 ล้านหยวนในปี 2566 ถือว่าเพิ่มขึ้นถึง 7% จากปีก่อนหน้านี้ครับ